ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายเค้กเนาะค่ะ คุณยายเค้กนี่เพิ่นฝันเห็นน้องชายเนาะค่ะ น้องชายที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าน้องชายเพิ่นมาหาเนาะค่ะ เว้าว่าได้ลูกสามคนเนาะค่ะ เพิ่นเอาเมียใหม่ค่ะ เพิ่นเอาอยู่เทิงสวรรค์เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นได้เมียอยู่เทิงสวรรค์ค่ะ ค่ะ ความฝันของคุณยายเค้กสิเป็นจังใดเนาะค่ะ เป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายเค้กพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณยายเค้กค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่
สวัสดีค่
คุณยาย
ะกราบส
ค่
ะ
เกตค่
วัสดีค่ะ
ะสวัสดี
ะ
คุณยายค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝัน
ฮอด
ของคุณยายเค้กเนาะค่ะ ได้ยินข่าวมาว่าคุณยายเค้กนี่เพิ่นฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวสิเป็นจั่งใด คุณยายเค้กงวดนี้เพิ่นสิมีแนวทางตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม ก็ให้คุณยายเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ คุณยายฝันว่าจั่งใดคะ
ยายฝันเห็นน้องชายหลาผู้เพิ่นเสียไปหลายปีแล้วล่ะ ฝันว่าเพิ่นมาหา
มาฮอดเฮือนบ่
แต่ว่ามาหานั่นล่ะหากจักมันเฮือนก็บ่มันเฮือนหลังนี้ฮู้แต่ว่าเพิ่นมาหาอยู่เฮือนน่ะนะ เพิ่นว่าอัน กูไปเอาเมียใหม่เพิ่นว่ากูก็ได้ลูกนำกันสามคนเพิ่นว่า
ค่ะ
ได้กะแนมเบิ่งกะสามคนอีหลี ลูกแม่ญิงเพิ่นนั่นสองคน สิประมาณ 4-5 ปีน่ะ แล้วลูกแม่ญิงเพิ่น
ค่ะ
บาดลูกเพิ่นอีกผู้หนึ่งน้อยๆ กำลังหูคาน
ค่ะ
ผู้ชาย <laughs> บาดละคานก่อยๆๆ
ค่ะ
มาหายายนี่นะ
ค่ะ
บาดนี้ก็ซาวเอาหลานเนาะ ซาวเอาหลานน้อยมาอุ้มนะ
ค่ะ
บาดนี้ก็เลย เปิดนมให้หลานกิน
อ๋อค่ะ
ก็เลยบอก โอ้
คุณยายเค้กนี่บ่เปิด
แม่น
ค่ะ
เปิดนมให้หลานกินก็ว่า โอ้ย นมป้าก็บ่ มันก็บ่มีน้ำดอก หลานเอ้ย มันเฒ่าแล้ว ว่า <laughs> ในความฝันนั่นเว้าให้หลานนะ หลานน้อยๆ
ค่ะ
มันดูดนมมันบ่มีน้ำ น้ำนมบ่ออก มันก็แนมหน้านะ
ค่ะ
อันหลานน้อยๆ นั่น
เพิ่นไปเอาเมียนี่ เพิ่นเอาเมียอยู่ไส
พู้นแล้ว เทิงสวรรค์พุ้น ในความฝัน
โอ้ อยู่เทิงสวรรค์
ฝันเห็นเพิ่นนี่มีแต่อยู่เทิงสวรรค์
โอ้ ค่ะ
ค่ะ อุ้ม จั่งใดต่อคุณแม่
อุ้มลูก อุ้มหลาน หลานน้อยมันคานมาหาเนาะ
ค่ะ
พ่อมันก็นั่งเฮียงยายจังซี่ล่ะ เพิ่นก็เว้าเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ เพิ่นก็เว้าแต่ว่า กูไปเอาเมียใหม่ได้ลูกสามคนแล้วล่ะ เพิ่นก็เว้าเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่เว้าอิหยังอีกดอก แต่ว่าคะแนมยายแนมเบิ่งนั่นก็ลูกเพิ่นก็สามคนอีหลี
ค่ะ
ลูกแม่ญิงนั่นก็สองคน ลูกผู้ชายน้อยๆ กำลังหูคาน
ค่ะ
คานมาหายาย ยายก็อุ้มเอา
เอานมให้กินพร้อม
อุ้มเอาก็มาเปิดนมให้หลานกินก็ว่าในความฝัน
อืมค่ะ
หลานก็กินบ่
หลานกระดูดบานในดูดมันบ่มีน้ำนม <laughs> ก็เลยว่าโอ้ยป้ากะเฒ่าแล้วมันบ่มีน้ำนมดอกบักลาน้ำนมมันบ่มีดอก
อื ม
ค่ะ
ค่ะ
บานในหลานหน่อยก็แน่เบิ่งหนาในความฝันน่ะนะ
แบบว่าดูดบ่ออกเพิ่นก็แนมหน้า
อืม
เออมันก็แน่เบิ่งหน้ายายนะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
กดว่าในความฝันนะ
แม่เพิ่นบ่ได้มานำบ่คุณยาย
บ่เห็นเมียเพิ่น
มาแต่กับพ่อเพิ่น
มาแต่ก็พ่อเพิ่น
ค่ะ
เห็นแต่พ่อเพิ่นกับลูกเพิ่นมา
บัดนี้อุ้มเด็กน้อยผู้ชายกินนมนั่นกินจักข้างคุณยาย
ข้างเดียวนี่อุ้มกินข้างนี่
ค่ะ
กินข้างเดียวเนาะค่ะเนาะ
อุ้มกินข้างหนึ่ง
อืม
แต่ว่าก็รู้อยู่ว่าเป็นหลานบ่แม่นลูกเนาะ
ฮู้ว่าเป็นหลาน
ค่ะ
บ่แม่นลูกฮู้ในความรู้สึกก็ฮู้ว่าเป็นหลาน
แต่ว่าจั่งหนึ่งเนาะคุณยายเนาะคันบ่แม่นลูกนี่เราบ่เอากินนมเดะเนาะ
แม่น
แต่ว่าในความฝันนี่เป็นหลานนี่
ในความฝันนี่ก็ว่าหลานคักๆก็เลย
อุ้มกินนมเฉย
สาวมากินนมนะ
ค่ะ
ค่ะ
หลานก็หลานผู้ชายบาดนี้
ค่ะ
อื
แต่ก็
อันลูกเพิ่นไม่ยิ่งสองผู้ชายผู้หนึงลูกใหม่เพิ่นในความฝันนั่น
มค่ะ ค่ะ
แต่ก็แปลกเนาะคุณยายเนาะ
แม่นอยู่
เพิ่นก็บ่
เปิดนมให้หลานกิน
เพิ่นก็มาแม่นเนาะเพิ่นก็มาเพิ่นก็บ่คิด
เพิ่นเกิดพ.ศ. 16
อ๋อ
อันน้องชายนั่น
ค่ะ
อื
อ๋อ
ม
เพิ่นตายนั่นพ.ศ. 50เพิ่นเสียนะ
ค่ะ
ค่ะ
2550
แม่น2550เพิ่นเสียนะ
ค่ะ
อายุ
เกิดนั่น
แต่ว่าอายุเพิ่นเสียจักปียายก็จื่อบ่ได้นะลืม
ค่ะ
เพิ่นเกิดพ.ศ. 16เนาะคุณยายเนาะ
เพิ่นเกิดพ. ศ. 16เพิ่นเกิด
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าฝันยามใดนี่มีแต่ว่าเห็นอยู่สวรรค์
แม่นอยู่สวรรค์
โอ
ฝันงวดก่อน้คือกันตัวล่ะ
ค่ะ
ฝันงวดก่อนกับฝันเห็นเพิ่นอยู่เทิงสวรรค์ผู้ไหน
โอ
เนี่
้
ค่ะ
ยเพิ่นเป็นนักร้องเนาะ
โอ
ค่ะค่ะ
ค่ะเพิ่นเป็นนักร้อง
้
เพิ่นร้องเพลงม่วนขนาดใดนี่เพิ่นไปอยู่ในวงรุ่งโรจน์
ค่ะ โอ
ค่ะ
้ค่ะค่ะ
ลุง โลดเพชรธงไชยนั่นบ่ค่ะ
แม่นแต่เพิ่น
โอ้เพิ่น
ค่ะ
เป็นบ่าวเพิ่นไปอยู่ในวงรุ่งโรจน์
ได้เป็นหมอลำติซั่น
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเป็นนักร้องประจำวงของพ่อใหญ่รุ่งโรจน์ตะกี้น่ะ
เป็นนัก ร้อง
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
บาดนี้คุณยายฝันเห็นน้องชายทุกครั้งนี่มันสิมาเลขตัวใดคุณยายจำได้บ่หรือมักสิออกเลขตัวใด
โอ้ย 16ยังว่างวดก่อนก่อนพุ่น
มักสิมา16เลย
16อายุเพิ่นเลยยายจื่
โอ้
ค่ะ
อได้ว่ายายฝันเห็นดงชายหลาน ห่วย7-8 ปีขึ้นหลังแล้วล่ะฝันเห็นเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าให้เน้นพศเกิดนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
พ.ศ. เกิดเพิ่น
อายุเพิ่นก็46ปีคุณยายตอนเพิ่นเสีย
ค่ะ อื
บ่
มค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเกิด
เพิ่นเกิดพ.ศ. 16
พ.ศ. 16เพิ่นเสีย2550เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้ 46ปีแล้วค่ะคุณยาย
แม่น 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 เพิ่นเสียอันหน้าหนาวนะแต่
ค่ะ
ค่ะ
เดือนพฤศจิกา
ค่ะ
อืม
เพิ่นเสีย
แต่ว่าคันฝันเห็นยามใดนี่เลขพศเกิดออกทุกครั้งเลยโอ
พ.ศ. เกิด
ค่ะ
สุ
้
บ้านนี้
กรยายก็ถือ 10หลายปีแล้วล่ะ
ค่ะ
มาในงวดนี้นั่นเพิ่นบอกฮอดว่าเอาเมียอยู่เทิงสวรรค์
แม่น
ได้ลูกอีก
ได้ลูกกูได้ลูก3 คนเพิ่นว่ากูไปเอาเมียใหม่กูได้ลูก3 คนเพิ่นว่า
โอ
ค่ะ
้
ก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกเพิ่นเว้าเองเพิ่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมานั่งเฮียงเอื้อยจังซี่ล่ะ โอ้ยกูไปเอาเมียใหม่กูก็ได้ลูก3 คนแล้ว ลูกมึงเบิดบ่นี่แม่นเพิ่นว่า อันแม่ยิ่งนั่นก็สองคน
อืม
อันผู้ชายน้อยๆเพิ่นคลานมาหาป้านะ
ค่ะ
ว่ามันละลูกชายหลามันนั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ถ้าให้คุณยายตีตัวเลขจากความฝันคุณยายสิตีตัวใดคะ
ก็ สิตีว่าจังไดล่ะเนาะ ตีว่าจังไดล่ะ
ก็สิเอา
เด็กน้อย
พ.ศ. เกิดจังซี่บ่
อืม
เอาพ.ศ.
พศเกิด
เกิดล่ะเนาะ
ก็สิเอาพศเกิดเพิ่นแล้ว
ก็อายุเนาะ
อายุ
2516เนาะ
ค่ะอายุ
ค่ะ
คันว่ามักมาตัวนี้เนาะ
เพิ่นก็ 46
แม่น
เพราะว่าคันฝันเกี่ยวเพิ่น
แต่ว่าก็
ฝันเกี่ยวเพิ่น
กันไว้นำแหน่เนาะค่ะเนาะ กันไว้ว่า013เนาะ
เด็กน้อยกินนม
เพราะว่า เด็กน้อยก็หนึ่งมาสามคนเด็กน้อยสามคนก็สามบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
ลูกผีเด็กน้อยก็สิเป็นผีคือกันนั่นล่ะค่ะ
ก็สิ
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็เลยเป็นศูนย์ค่ะ
เป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็แอดเองก็ตีตัวเลขให้013เนาะค่ะหรืออาจสิเป็น เลขพ่อลูกเนาะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมแปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นแนวทางนำเนาะค่ะ
แม่นอยู่เลขพ่อลูกจักสิแปลว่าจังไดเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะ
มันก็บ่ฮู้แปล
อายุ
ว่ามันตีหลายๆตัวเนาะ
แม่นมันตีได้หลายโตได้นี่
ค่ะ ก็เอาตัวที่คุณยายเพิ่นฝันยามใดก็สิเกี่ยวของเพิ่นก็คือพ.ศ.เกิดแล้วก็อายุเนาะค่ะเนาะ
พศเกิดเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเพิ่นเกิดพศ16เนาะ
ค่ะ
รุ่นเดียวกับบักน้อมนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ
อายุคุณยายจักปีแล้วคะ
โอ้ย64เลยได้ยาย
อืม
64ก็ส่ำโตเดียวกันกับอายุ น้องชายเนาะเพิ่นอายุ 46ปีบวกลบคูณหารแล้วก็46ปีอายุยายก็
แม่น
64ค่ะ
แม่น 64
64เป็นตัวเดียวกันก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ฝันบ่ยาวดอกยายก็ฝันส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณยายได้หลายเนาะค่ะที่มาแบ่งแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะคลิป
ะ
ะ
นี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะคุณยายเค้กนี่เพิ่นฝันเห็นน้องชายที่เสียชีวิตไปหลายปีแล้วเนาะค่ะเพิ่นเสียชีวิตไป หลายปีแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าน้องชายเพิ่นมาหาเนาะค่ะมาหาแล้วก็มีลูกมา3คนเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเอาเมียอยู่บนสวรรค์เพิ่นว่าเนาะค่ะอยู่เทิงสวรรค์เนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขของเพิ่นกะ013พศเกิดของน้องชายเพิ่นกะ2516ค่ะอายุของเพิ่นกะ46ปีเนาะค่ะท่านผู้ชมพศสิเสียชีวิตกะ2550เนาะค่ะ2550ค่ะท่านผู้ชมอายุของคุณยายเคกะ64ปีเนาะค่ะ กะ16เมษายน2567ค่ะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของคุณยายเค้กเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ